ค่ะ นักเรียนมาเฉลยใบงานที่ สิบหก หน้าที่ สิบสอง กันนะคะ ผลหารของเศษส่วนหาได้จาก ตัวตั้งคงเดิมนะคะ เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนค่ะ เมื่อกำหนดให้เศษ A ส่วน B และเศษ C ส่วน D โดยที่ B C D นะคะ ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ คือตัวส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้นะคะ ผลลัพธ์ของเศษ A ส่วน B หารด้วยนะคะ เศษ C ส่วน D เราจะหาได้จากนะคะ เปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ เป็นเครื่องหมายหารเนาะอ่ะจะได้เป็นเศษ A ส่วน B นะคะ หารด้วยเศษ C ส่วน D นะคะ เปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายอะไรลูก ตัวตั้งคงเดิมนะคะ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ เศษ A ส่วน B คงเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็น เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณนะคะ กับเศษเป็นส่วน จากเศษ C ส่วน D ก็จะกลายเป็นเศษ D ส่วน C นั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ จากนั้นก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เศษคูณเศษก็คือ A คูณกับ D นะคะ ส่วนด้วยส่วนคูณส่วนก็คือ B คูณกับ C นั่นเอง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปหาคำตอบกันนะคะ ไปหาผลหารกันนะคะในข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์คือลบเศษสิบสี่ส่วนสิบห้านะคะ หารด้วยเศษสองส่วนสามนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ เครื่องหมายหารตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนจากเศษสองส่วนสามก็เปลี่ยนเป็นเศษสามส่วนสองค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเศษตัดส่วนนั่นเองนะคะ จับคู่กันนะคะ มีตัวไหนตัดกันได้นะคะ อ่าในข้อนี้จะลงท้ายด้วยคู่แม่สองตัดได้แน่นอนก็คือสองกับสิบสี่นะคะ กับสามกับสิบห้าก็ตัดกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูตัดสามกับสิบห้าก่อนเนาะ สาม หนึ่ง สามนะคะ สาม ห้า สิบห้า สอง หนึ่ง สองนะคะ สอง เจ็ด สิบสี่อ่าตัดกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เศษตัดส่วนเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรตัดห้ากับเจ็ดได้แล้วนะคะห้ากับเจ็ดตัดกันไม่ได้ แล้วก็พิจารณาเครื่องหมายค่ะ พิจารณาเครื่องหมายข้อนี้มันเป็นลบนะคะคำตอบลบหนึ่งอันคำตอบ ก็ต้องเป็นลบนะคะอ่าลบหนึ่งอันเป็นจำนวนคี่คำตอบต้องติดลบนะ จากนั้นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะเจ็ดคูณหนึ่งได้ อ่าแบบนี้นะคะเจ็ดคูณหนึ่งนะคะ ส่วนคูณส่วนก็คือห้าคูณหนึ่งนะคะห้าคูณหนึ่งแบบนี้นะคะคำตอบก็คือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะคะ ตอบได้เลยไหมคะ ยังนะ เพราะมันเป็นจำนวน เป็นเศษเกินนะคะ เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ เอาห้าหารเจ็ดนะคะห้า หนึ่ง ห้านะคะ เอาห้าไว้ในใจเจ็ดลบห้าเหลือเศษสองใส่เป็นตัวเศษนะคะ เราเลยได้คำตอบคือลบหนึ่งเศษสองส่วนห้าค่ะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ลบหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ หารด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนหกสิบสามนะคะ เนื่องจากข้อนี้โจทย์เราเป็นจำนวนคละนะคะ เราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนค่ะ เจ็ด ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ เอาเจ็ดคูณหนึ่งบวกห้านะคะ ทำเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ ก็คือเอาเจ็ดนะคะ ตัวส่วนคูณจำนวนคละนะคะ แล้วบวกด้วยอะไรคะ อ่ะ จำนวนเต็มนะคะ แล้วบวกด้วยเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนะคะ เนื่องจากกรณีเป็นลบก็เราเลยใส่ลบนะคะ เศษสิบสองส่วนเจ็ดนะคะ จากนั้นนะคะ เครื่องหมายหารเหมือนเดิมค่ะ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ จากเศษยี่สิบห้าส่วนหกสิบสาม เราก็จะเปลี่ยนเป็นเศษหกสิบสามส่วนด้วยยี่สิบห้านะคะ อย่าลืมว่าถ้าเจอเครื่องหมายหารนะคะ เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ จากนั้นนะคะ หลังเครื่องหมายหารเป็นอะไร เราต้องกลับเศษเป็นส่วนนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณเศษส่วนได้เลยนะคะ โดยการ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะจับคู่ตัดทอนนะคะ นักเรียนก็ดูนะว่าอะไรตัดกันได้นะคะ เจ็ดคู่กับหกสิบสามตัดได้โดยใช้แม่เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสามนะคะ มีอะไรตัดกับยี่สิบห้าได้อีกมีไหม ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ พิจารณาเครื่องหมายก่อนนะคะ เครื่องหมายอันนี้มีลบหนึ่งอัน ลบจำนวนคี่ คำตอบติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นเศษคูณเศษเราก็จะได้เป็นสิบสองคูณเก้า ส่วนคูณส่วนเราก็จะได้เป็นหนึ่งคูณยี่สิบห้าค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาสิบสองคูณเก้าค่ะ แล้วก็เอาหนึ่งคูณยี่สิบห้านะคะ สิบสองคูณเก้าได้เท่าไหร่นะคะ ลองมาตั้งคูณในเศษกระดาษกันนะคะเก้า สอง สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ทดอีกหนึ่งเป็นสิบนะคะ ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดนะคะ ก้อนเมฆเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ตัวเศษของเรานะคะ ก็จะได้เป็นลบเศษหนึ่งร้อยแปดนะคะ ส่วนด้วยยี่สิบห้าค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาเป็นเศษเกินเนาะ เราที่เราก็มา ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ เลขเยอะคุณครูก็ตั้งให้นะคะ ถ้าเลขน้อยก็คิดในใจได้เลยนะคะ ยี่สิบห้าอะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์นะคะ ยี่สิบห้าอะไรได้สิบไม่มีใส่ศูนย์ ยี่สิบห้าอะไรได้หนึ่งร้อยแปด ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อยนะคะ ได้สี่ครั้งนะคะ หนึ่งร้อยไว้ในใจนะคะ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยไว้ในใจ หนึ่งร้อยแปดลบหนึ่งร้อยเหลือเศษ เศษแปดนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าหารได้ สี่นะคะ สี่ครั้งนะคะ เศษแปดนะคะ ส่วนด้วยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบคือ ลบสี่เศษแปดส่วนยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะอ่ะกรณีที่ เป็นจำนวนคละอยู่ข้างหลังบ้างนะคะเราก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเครื่องหมายหารเนาะเพราะเราต้องแปลงร่างก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะก็คือเศษเก้าส่วนสิบหกนะคะจากนั้นเปลี่ยนก้อนหลังนะคะ ให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะเก้าคูณหนึ่งบวกสามขอโทษค่ะลูกแปดคูณหนึ่งบวกสามนะคะแปด หนึ่ง แปดบวกอีกสามเป็นสิบเอ็ดเราก็จะได้เป็นลบเศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะยังใส่เครื่องหมายหารด้วยเหมือนเดิมนะขั้นนี้เราแค่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแปลงการหารนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็น คูณนะคะท่องไว้เลยนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนนะคะเพราะฉะนั้นได้เป็นลบเศษแปดส่วนสิบเอ็ดค่ะ จากนั้นจะกลายเป็นการคูณเศษส่วนแล้วค่ะแล้วนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะจับคู่ตัดทอนนะคะบนตัดล่างนะคะมีอะไรจับคู่ตัดได้ก็จะเป็นแปดกับสิบหกเนาะใช้แม่แปดได้เลยนะคะหรือนักเรียนใช้แม่สองก็ได้นะคะคุณครูใช้แม่แปดนะคะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกนะคะ มีอะไรตัดกันได้อีกไหมเก้ากับสองตัดกันไม่ได้เก้ากับสิบเอ็ดตัดกันไม่ได้แล้วนะคะก็พิจารณาเครื่องหมายเลยค่ะ ถ้าเป็นลบหนึ่งตัวคำตอบต้องติดลบนะคะจากนั้นก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะเก้าคูณหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนคูณส่วนก็สองคูณสิบเอ็ดนะคะได้แบบนี้ จากนั้นก็คูณกันเลยค่ะเก้าคูณหนึ่งได้เก้า สองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบสองคำตอบก็คือลบเศษเก้าส่วนยี่สิบสองค่ะ ต่อไปดูข้อที่สิบกันนะคะ ข้อที่สิบทำเหมือนเดิมค่ะเราก็จะแปลงร่างนะคะก้อนหลังนะคะโดยการ เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะทุกครั้งนะคะนักเรียนดังนั้นนะคะตัวตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะเราจะเปลี่ยน ลบสองนะคะเศษหนึ่งส่วนหกกันนะคะเอาหกคูณสองบวกหนึ่งนะคะหก สอง สิบสองนะคะบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสามเราก็จะได้เป็นลบเศษสิบสามส่วนหกค่ะ จากนั้นนะคะเป็นเครื่องหมายหารเนาะเปลี่ยนหารอ่ะตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนจากเศษสิบสามส่วนหกก็จะกลายเป็นเศษหกส่วนสิบสามอย่าลืมเครื่องหมายลบเสมอนะคะนักเรียน จากนั้นจับคู่ตัดทอนนะคะมีอะไรตัดกันได้ หกกับสามสิบหกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็เอาหก หนึ่ง หก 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 สามสิบหกนะคะ มีอะไรตัดกันได้อีกไหมไม่มีแล้วนะคะเราก็พิจารณาเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายลบมีอันเดียวตอบลบนะคะ อ่ะเราก็จะได้เป็นเจ็ดคูณหนึ่งนะคะส่วนด้วยหกคูณสิบสามนะคะคุณครูหาคำตอบได้แล้วก็คือหกคูณสิบสามได้เจ็ดสิบแปดนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือลบเศษเจ็ดสิบแปดส่วนด้วยโทษค่ะ ลบเศษเจ็ดส่วนด้วยเศษเจ็ดสิบแปดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะเราเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลยนะคะเราต้องแปลงร่างทั้งคู่เลยนะลูกนะเราก็จะได้เป็นสี่คูณสองบวกหนึ่งนะคะสี่ สอง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะได้เป็นลบเศษเก้าส่วนสี่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาแปลงร่างก้อนหลังกันนะคะหกคูณหนึ่งบวกห้าค่ะหก หนึ่ง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเราก็จะได้เป็นลบเศษสิบเอ็ดส่วนหกนะคะเมื่อเราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทำการหารกันนะคะขั้นตอนการหารก็คือตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนจากเศษสิบเอ็ดส่วนหกก็กลายเป็นเศษหกส่วนสิบเอ็ดค่ะจากนั้นจับคู่ตัดทอนนะคะ มีหกกับสี่นะคะแม่ลงท้ายด้วยคู่นะคะแม่สองหารได้แน่นอนนะคะคุณครูก็จะใช้แม่สองตัดนะคะสอง สอง สี่ สอง สาม หกนะคะ มีอะไรตัดกันได้อีกไหมนะคะเก้ากับสามบรรทัดเดียวกันตัดไม่ได้นะคะนักเรียนอย่าพลาดนะคะเราต้องตัดบนกับล่างอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีนะคะก็พิจารณาเครื่องหมายค่ะเนื่องจากเครื่องหมายลบมีสองอันนะคะสองคือจำนวนคู่นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นบวกนะคะเราก็จะได้เป็น เก้าคูณด้วยสามนะคะส่วนด้วยสองคูณด้วยสิบเอ็ดนะคะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หาคำตอบค่ะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองคูณสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสองนะคะคำตอบ คือเศษยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบสองแต่เนื่องจากมันเป็นอะไรคะเศษเกินนะคะเราก็ต้องกลับมาเป็นจำนวนคละนะคะเอายี่สิบสองหารยี่สิบเจ็ดนะคะ ได้หนึ่งครั้งนะเราก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะเอายี่สิบสองไว้ในใจยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสองในใจเหลือเศษห้านะคะคำตอบก็คือหนึ่งเศษห้าส่วนยี่สิบสองนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะเราจะทำเหมือนข้อสิบเอ็ดเลยค่ะเราก็จะแปลงร่างก่อนนะคะ หกคูณสองบวกห้านะคะหก สอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดเราจะได้ลบเศษสิบเจ็ดส่วนหกนะคะ ใส่เครื่องหมายไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ห้าคูณหนึ่งบวกสามค่ะห้า หนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดนะคะได้คำตอบคือลบเศษแปดส่วนห้าค่ะ มาเข้าสู่การหารกันนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะจากเศษแปดส่วนห้าเป็นเศษห้าส่วนแปดนะคะอย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ จากนั้นเป็นการคูณเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จับคู่นะคะบนคู่ล่างนะคะ จับคู่ตัดทอนมีอะไรตัดกันได้ไหม ไม่มีอะไรตัดกันได้เลยนะคะเราก็ คูณได้เลยนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะตอบนะคะพิจารณาเครื่องหมายก่อนมีลบสองอันสองอันคือจำนวนคู่แสดงว่าคำตอบต้องเป็นบวกนะคะเราก็จะได้สิบเจ็ดคูณห้าส่วนด้วยหกคูณแปดได้เลยนะคะ ซึ่งคำตอบคือเศษแปดสิบห้าส่วนด้วยสี่สิบแปดค่ะ เป็นเศษเกินนะคะนักเรียนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะทำให้เป็นจำนวนคละนะคะทำได้แค่หนึ่งครั้งนะคะสี่สิบแปดคูณสองมันเกินแปดสิบห้านะคะเราได้แค่หนึ่งครั้งนะคะเอาสี่สิบแปดไว้ในใจนะคะแปดสิบห้าลบสี่สิบแปดเหลือเศษสามสิบเจ็ดนะคะคำตอบก็คือหนึ่งนะคะเศษสามสิบแปดส่วนด้วย โทษค่ะหนึ่งนะคะ เศษสามสิบเจ็ดส่วนด้วยสี่สิบแปดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มีใครสงสัยอะไรนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใครสงสัยตรงไหนหรือว่าคุณครูไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ถามคุณครูได้เลยนะคะ ทั้งไลน์ส่วนตัวและไลน์กลุ่มนะคะ ขอบใจนักเรียนที่ทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ ใครเสร็จทั้งสองใบงานนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งงานในอัลบั้มได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ